ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ หลังแน่นเมนดี้เหนียว ตัดเกรดแข้งเชลซีเกมบุกแบ่งแต้มลิเวอร์พูล ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬา รับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ สิงห์บลูเชลซีเก็บหนึ่งแต้มสุดสำคัญในศึกพรีเมียร์ลีกหลังบุกไปเสมอลิเวอร์พูลหนึ่งต่อหนึ่งถึงสังเวียนแข้งแอนฟิลด์เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยที่เหลือผู้เล่น สิบ คนตั้งแต่ช่วงท้ายครึ่งแรก ซึ่งเกมนี้บรรดานักเตะแนวรับช่วยกันดีมากๆ ในขณะที่ผู้รักษาประตูอย่างเอดูอาร์เมนดี้ก็เซฟเป็นว่าเล่นในช่วงครึ่งหลัง และนี่คือผลสอบของทีมโธมัส ทูเคิ่ลแต่ละคนในแมตช์นี้ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง เอดูอาร์เมนดี้ แปด คะแนน แม้ไม่มีช็อตเซฟมหัศจรรย์แถมเสียหนึ่งลูกจากจุดโทษ แต่ตลอดทั้งเกมช่วยเซฟถึง หก หน ซึ่งเป็นจำนวนเซฟที่มากที่สุดในเกมเดียวของเจ้าตัว นับตั้งแต่ย้ายมาสวมยูนิฟอร์มเชลซีเลยทีเดียว เซซ่า อัสปริเกตากัปตันทีม แปดจุดห้า คะแนน Man of the Match ของเกมนี้เลยก็ว่าได้ เพราะทำงานหนักมากในการช่วยเกมรับ แถมแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำหลังทีมเสียจุดโทษ โดยครึ่งแรกเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวา ก่อนโยกไปเล่นแบ็กขวาในครึ่งหลัง ซึ่งรับมือกับซาดิโอมาเน่ได้ดี ตลอดทั้งเกมนี้เจ้าตัวแท็กเกิลชนะ หก ครั้ง และเคลียร์บอลถึง เก้า หน ซึ่งมากสุดเหนือทุกคนในสนามทั้งสองสถิติ อันเดรส คริสเตนเซน แปด คะแนน เป็นอีกคนที่เล่นได้แข็งแกร่งในแนวรับ ช่วยเคลียร์บอลได้ถึง เจ็ด ครั้ง แถมยืนตำแหน่งได้ดีมากกับบทบาทผู้เล่นตัวกลาง ในแผงกองหลัง สาม คน อันโตนิโอ รูดิเกอร์ แปด คะแนน ช่วยเกมรับด้านซ้ายได้ดีมาก ทำเอาโมฮาเหม็ด ซาลาห์เล่นไม่ถนัด แถมมีการอ่านทางบอลที่ยอดเยี่ยม รีซ เจมส์ ห้า คะแนน เป็นคนเปิดลูกเตะมุมให้ฮาแวสมงขึ้นทำประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ แต่ดันพลาดท่าใช้แขนป้องกันประตู จนได้รับใบแดง พร้อมกับเสียประตูตีเสมอให้เจ้าถิ่น ซึ่งถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมนี้ เอ็นโกโลกองเต้ เจ็ด คะแนน เป็นอีกเกมที่เล่นได้ดียามเจอกับลิเวอร์พูล ใช้ความไวและความขยันแย่งบอลจากคู่แข่งได้ดี แต่โชคร้ายที่มีปัญหาบาดเจ็บ จนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกหลังจบครึ่งแรก จอร์จินโญ่ เจ็ดจุดห้า คะแนน ออกสตาร์ทได้ดีมาก ทำให้เกมแดนกลางของทีมเหนือกว่าลิเวอร์พูลชัดเจน คุมจังหวะได้ดีและช่วยเรียกฟาวล์ได้ มาร์กอส อลอนโซ เจ็ด คะแนน ทำผลงานใช้ได้ในพื้นที่ฝั่งซ้าย และเป็นอีกคนที่ทำให้ซาลาห์ไม่สามารถเล่นได้ตามเกมของตัวเอง ไค ฮาแวร์ตซ์ เจ็ด คะแนน ทำประตูให้ทีมขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์อย่างสุดสวย โดยการโหม่งเสยย้อยๆ ข้ามตัวอลิสันเบเกอร์เข้าไป แต่ก็ต้องเสียสละถูกเปลี่ยนตัวออกตามแท็กติก หลังจากที่เจมส์โดนไล่ออก เมสันเมาท์ เจ็ด คะแนน โชว์ทักษะความสามารถเล่นงานแนวรับเจ้าถิ่นได้ไม่น้อย น่าเสียดายที่เจ้าตัวไม่สามารถบวกสกอร์เพิ่มได้ กับโอกาสทองที่เจ้าตัวหลุดเข้าไปยิงไม่ตรงกรอบ ส่วนครึ่งหลังเงียบๆไป เพราะทีมโดนเจ้าถิ่นบุกใส่แทบฝ่ายเดียว โรเมลู ลูกากู หกจุดห้า คะแนน ใช้ความแข็งแกร่งป่วนแนวรับเจ้าถิ่นได้บ้างเหมือนกัน เชื่อมเกมกับเพื่อนๆได้ดี แต่หลังจากที่ทีมเหลือผู้เล่นน้อยกว่าก็แทบถูกตัดไปจากเกม ถึงแม้ครึ่งหลังมีโอกาสยิงได้เสียว ติดบล็อกของเจลมาติบก็ตาม ตัวสำรองที่ได้ลงเล่น เตียโก้ซินวาแทนฮาเวส นาทีที่ สี่สิบหก เจ็ดจุดห้า คะแนน ลงมาช่วยอุดเกมรับช่วงครึ่งหลังและก็ทำได้ดีเลยทีเดียว มาเตโอ โควาซิชแทนกองเต้นาทีที่ สี่สิบหก เจ็ด คะแนน ทดแทนกองเต้ได้ค่อนข้างดี แถมช่วงท้ายเกมมีโอกาสทำประตูด้วย ยิงไปติดเซฟของอลิสันเบเกอร์ เทฟโวชโลบาแทนจอร์จินโยนาทีที่ แปดสิบเจ็ด ไม่มีคะแนน ไม่สามารถให้คะแนนได้ ห้า ประเด็นร้อนหลังเชลซี สิบ คนบุกยันเจ้าลิเวอร์พูล จุดเปลี่ยนสำคัญ ช่วงครึ่งแรกเชลซีใช้เวลาอยู่สักพักกว่าจะหาจังหวะของตัวเองเจอ ซึ่งบรรยากาศที่แอนฟิลด์กดดันทีมเยือนได้เป็นอย่างดี แต่เมื่อเดอะบลูเข้าสู่เกมได้ พวกเขาก็สร้างอันตรายให้แนวรับหงแดงแบบต่อเนื่อง จนมาได้ประตูขึ้นนำจากการโหม่งสุดสวยของไค ฮาแวร์ตซ์ หลังจากขึ้นนำแล้วลูกทีมของทูเคิลยังเดินหน้าบุก และสร้างโอกาสยิงได้เรื่อยๆ จนกระทั่งมันมีจุดเปลี่ยนของเกมเมื่อรีซ เจมส์ทำแฮนด์บอลในกรอบเขตโทษ โดยตอนแรกผู้ตัดสินแอนโทนีเทเลอร์ยังไม่มั่นใจว่าควรให้เป็นจุดโทษหรือไม่ จึงต้องเดินไปที่จอมอนิเตอร์ข้างสนาม เพื่อดูภาพย้อนหลังด้วยตัวเอง เขาใช้เวลาไม่นานก็กลับมาให้จุดโทษพร้อมแจกใบแดงแก่เจมส์ แน่นอนว่าฝั่งเชลซีคงไม่พอใจกับการตัดสิน เมื่อดูจากภาพช้าจะเห็นว่าบอลโดนที่ขาก่อน และกระเด้งมาโดนแขน ซึ่งปกติตามกฎแล้วจะไม่นับว่าเป็นแฮนด์บอล แต่จังหวะนี้เจมส์อยู่บนเส้นประตูและบอลที่กระเด้งจากขากำลังจะปลิ้นเข้าประตู แต่เขาพยายามใช้แขนดันบอลออกมา นี่จึงเป็นเหตุผลให้เจมส์โดนใบแดง ซึ่งไม่แปลกที่ฝั่งเชลซีอาจจะมองค่อนข้างแรงเกินไป แต่ต้องยอมรับว่าเหตุการณ์นี้กลายเป็นจุดเปลี่ยนของเกมที่ทำให้ครึ่งหลังสิงห์บลูต้องปรับแท็กติกครั้งใหญ่ สอง ปรบมือให้เกมรับเชลซี เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเคยกล่าวว่าเกมรุกที่ดีจะทำให้คุณชนะ แต่เกมรับที่ดีจะทำให้คุณเป็นแชมป์ เมื่อได้เห็นแมตช์ที่แอนฟิลด์นี้แล้วต้องบอกเลยว่าไม่รู้สึกเซอร์ไพรส์เลยที่เชลซีคว้าถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาได้เมื่อฤดูกาลที่แล้ว และช่วงครึ่งหลังของเกมนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพวกเขาแกร่งจริงๆ หลังจากเหลือ สิบ คนทูเคิลปรับแท็กติกด้วยการถอดเอ็นโกโลกองเต้และไคฮาแวร์ตซ์ออก พร้อมส่งมาเตโอโคซิชและติโกซินวาลงสนาม สำหรับกองเต้นั้นมีรายงานว่ามีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย ในแผงกลางต้องชมโควาซิชที่ทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยม ในการนำบอลออกจากโซนอันตราย และเอาตัวรอดได้ดีเมื่อเจอเพรสซิ่ง ขณะที่บรรดาแผงเกมรับโดดเด่นทุกคน ตั้งแต่อันเดรสคริสเตนเซนที่เคลียร์บอลมากถึง เจ็ด ครั้ง เซซ่าอัสปริเกตาที่แท็กเกิลถึง หก ครั้ง และเคลียร์บอลอีก เก้า ครั้ง ขณะที่อันโตนิโอ เรดิเกอร์ก็รับมือซาลาห์ได้แบบไม่มีเกรงกลัว นอกจากนี้อีกคนหนึ่งที่ต้องชมก็คือมาร์กอส อลอนโซที่นอกจากจะลงมาช่วยเกมรับแล้ว ยังมีส่วนในการช่วยเติมเกมบุกอยู่ตลอด ปิดท้ายด้วยเอดูอาร์เมนดี้ที่โชว์เซฟ หก ครั้ง สมราคาผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมของยูฟ่าหนึ่งแต้มต้องบอกว่าคุ้มค่าสำหรับเชลซีจริงๆ สาม เอลเลียตตอบแทนโอกาส ฮาวิเอลเลียตขยับขึ้นมาเล่นทีมชุดใหญ่อย่างเต็มตัวในฤดูกาลนี้ และเขาได้โอกาสลงเล่นตัวจริงครั้งแรกในพรีเมียร์ลีกในเกมกับเบิร์นลีย์เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เมื่อเขามีชื่อลงเล่น สิบเอ็ด ตัวจริงในบิ๊กแมตช์กับเชลซี เชื่อว่าหงแดงคงอดห่วงไม่ได้ว่ามิดฟิลด์วัย สิบแปด ปี จะรับความกดดันในเกมใหญ่แบบนี้ไหวหรือไม่ แต่เมื่อชมผลงานของเขาแล้วต้องบอกว่าหมดห่วง เด็กหนุ่มคนนี้มีความมั่นใจมากเมื่อได้ครอบครองบอลเขามีบทบาทมากในการเชื่อมเกมรุกทางฝั่งขวา เอลเลียตเกือบทำประตูได้ตั้งแต่ สี่ นาทีแรกจากการยิงไกลระยะ ยี่สิบห้า หลา หลุดเสาออกไปนิดเดียว และก่อนหมดครึ่งแรกเขาก็มีโอกาสยิงด้วยเท้าขวาที่ไม่ถนัดข้ามคานไป แต่โดยรวมเจ้าหนูเอลเลียตทำหน้าที่ในเกมรุกได้ดีเหมือนกับเล่นให้ทีมชุดใหญ่มานาน การสู้กับมิดฟิลด์ประสบการณ์ระดับโลกทั้งกองเต้และจอร์จินโยไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เอลเลียตทำได้เกินความคาดหมายมาก และหลายคนก็มองว่าเขาคือกองกลางหงแดงที่ผลงานดีที่สุดในเกมนี้ลิเวอร์พูลเสียหายกับการขาดหายไปของจอร์จิโนเวเดดุม แต่เอลเลียตอาจจะเป็นคนเติมเต็มช่องว่างนี้ สี่ สามตัวรุกยากจะหยุดคายโชเจ๋ง ก่อนเกมนี้หลายคนคงจับจ้องไปที่การปะทะกันของโรเมลู ลูกากู หนึ่งในกองหน้าฟอร์มฮอตที่สุดและเซนเตอร์แบ็กสุดแกร่งอย่างเฟอร์กิลฟันไดทว่าเจอร์เก้น คล็อปป์พูดไว้ในการแถลงข่าวว่าเชลซีไม่ได้มีดีแค่ลูกากูคนเดียวเท่านั้น แต่ยังมีตัวอันตรายอีกเพียบ ซึ่งมันก็เป็นเหมือนที่คล็อปป์บอกก่อนเกมจริงๆ ลูกากูกลายเป็นตัวล่อที่ดีในการดึงฟันไดให้ตามประกบ เขาอาจจะไม่ได้ชนะเซนเตอร์แบ็กหงก็จริง แต่มันเปิดทางให้ไคฮาแวสและเมสันเมาท์มีอิสระในการโจมตีมากขึ้น ช่วงหลังจากที่เชลซีขึ้นนำแล้วเห็นได้ชัด โอกาสยิงของทีมเยือนแบบต่อเนื่องจากทั้งสองคนนี้ แน่นอนว่าคุณต้องจับตามองลูกากูเป็นพิเศษ แต่คุณก็ต้องห้ามเผลอให้กับเมาท์และฮาแวสด้วย ไม่อย่างนั้นจะโดนลงโทษ ขณะเดียวกันต้องชมการจบสกอร์ของฮาแวสด้วย ลูกโหม่งย้อยเข้าเสาสองนั้นยิ่งกว่าคำว่า perfect น่าเสียดายที่เชลซีต้องเหลือผู้เล่น สิบ คน ไม่อย่างนั้นเราน่าจะได้เห็นเกมรุกจากทัพสิงห์บลูมากกว่านี้ แต่แค่ช่วงครึ่งแรกพวกเขาก็โชว์ให้เห็นแล้วว่าสามประสานแดนหน้า พร้อมสร้างอันตรายให้กับทุกทีมในพรีเมียร์ลีก ห้า หงส์เห็นปัญหา การเสมอครั้งนี้ให้ความรู้สึกเหมือนพ่ายแพ้สำหรับหงส์แดง แต่ทว่ามันไม่ใช่วันสิ้นโลกซะหน่อย อย่างน้อยพวกเขาก็ได้เห็นปัญหาตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาล ยังมีเวลาให้คล็อปหาทางแก้ไขอีกมาก เห็นได้ชัดว่าพวกเขาหมดไอเดียในการเข้าทำเมื่อคู่แข่งตั้งรับลึก ซึ่งเป็นภาพที่แฟนหงส์เห็นกันบ่อยมากเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และโอกาสส่วนใหญ่ก็มาจากการยิงจากแถวสองมากกว่าในกรอบเขตโทษ มากไปกว่านั้นตัวสำรองของลิเวอร์พูลนอกจากเดียโก้โชต้าแล้ว ก็ยังไม่มีใครที่ดูมีแนวโน้มว่าจะสร้างจุดเปลี่ยนได้แบบกระทันหัน แถมพวกเขายังขายตัวรุกอย่างเซรันชากิรีไปแล้วด้วย ก่อนหมดตลาดนักเตะสิ้นเดือนนี้หงแดงอาจจำเป็น ต้องหาตัวรุกเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของขุมกำลัง ไม่ว่าจะเป็นกองหน้าหรือกองกลางตัวรุก แฟนหงก็น่าจะแฮปปี้กว่าไม่มีใครเข้ามาเลย ทูเคิลอัปเดตอาการบาดเจ็บกองเต้ มอบทัศนะต่อใบแดงของเจมส์และเกมสุดหินกับลิเวอร์พูล โธมัส ทูเคิ่ลพูดถึงความรุนแรงด้านอาการบาดเจ็บของเอ็นโกโลกองเต้ เช่นเดียวกับทัศนะที่มีต่อจุดเปลี่ยนสำคัญในช่วงท้ายของครึ่งแรก ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งแรกการใช้ วี อาร์ ช่วยตัดสินของแอนโทนีเทเลอร์ส่งผลให้รีซ เจมส์โดนใบแดงโดยตรงสำหรับการทำแฮนด์บอลและช่วยให้ลิเวอร์พูลได้จุดโทษ ที่แย่ไปกว่านั้นคือหลังจากโมซาลาห์ยิงประตูตีเสมอเอ็นโกโลกองเต้ต้องโดนถอดออกเพราะอาการบาดเจ็บในระหว่างพักครึ่ง ทูเคิ่ลพูดถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นโดยความรู้สึกจากการเสียประตูและต้องเหลือผู้เล่นสิบคนถือว่ายอมรับได้ยาก การลงโทษแบบทวีคูณเป็นเรื่องที่ยากมากเสมอ แล้วมันก็ spoil เกมนั้นนี้ด้วย แต่ผมคิดว่ามันคือกฎในตอนนี้ หากผู้ตัดสินระบุว่าเขาปฏิเสธจังหวะประตูที่โจ่งแจ้งด้วยมือ เฮดโค้ชของเรากล่าว ผมไม่ชอบใบแดงตั้งแต่ต้นเกมโดยทั่วไปแบบนี้ ไม่ใช่แค่เพราะมันเกิดขึ้นกับพวกเรา แต่ตอนที่ผมชมการแข่งขันทางทีวีด้วย เพราะว่าสำหรับผมมันทำให้เกมหมดสนุก ไม่มีใครต้องการเห็นเกมแบบนี้เป็นเวลา สี่สิบห้า นาที พวกเขาอยากดูการแข่งขันในระดับสูง ตัวสถานการณ์นะผมสามารถเข้าใจการตัดสินได้ และผมไม่ได้บอกว่ามันคือการตัดสินที่ผิดพลาด แต่ผมไม่ชอบแนวทางที่ผู้ตัดสินตรวจสอบเลย เขาเช็คแค่ภาพที่แสดงให้เห็นถึงการสัมผัส แล้วจากนั้นมันก็เป็นการฟันธงที่ชัดเจนจากม้านั่ง พวกเราเห็นการเคลื่อนไหวทั้งหมด และคุณก็เห็นว่ามันเป็นการแฉลบในระยะใกล้ๆ บอลไปโดนสะโพกแล้วก็แขนของเขา แขนก็ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ผิดจากธรรมชาติอะไรขนาดนั้น ผมได้ยินผู้ตัดสินพูดกันแล้วว่านี่ไม่ใช่การกระทำที่จะถึงขั้นต้องลงโทษ ผมแค่หวังว่าเขาจะพิจารณานานกว่านี้ และมีมุมมองที่ดีกว่านี้สำหรับสถานการณ์โดยรวม บางทีเขาอาจจะตัดสินใจแบบเดิมนะ มันก็ยังเป็นสถานการณ์ที่เทาๆนะ ผมทนได้ที่การตัดสินบางอย่างยังอยู่ในความรับผิดชอบ และสำหรับผู้ตัดสินในโมเมนต์นี้ บอสได้อัปเดตถึงอาการบาดเจ็บของกองเต้และอธิบายว่าทำไมการหายไปของเขาที่แอนฟิลด์ถึงเป็นความเสียหายครั้งใหญ่ เขาได้รับบาดเจ็บ เขาพลาดลงเล่นในเกมกับอาร์เซนอลเพราะรู้สึกปวดที่ข้อเท้า แล้วมันก็อักเสบด้วย แต่มันก็ไม่ใช่การรุนแรงอยู่แล้ว เพราะเขากลับมาฝึกซ้อมและลงเล่นตัวจริงในวันนี้ จากการแย่งบอลในสถานการณ์นี้ผมคิดว่าคู่แข่งล้มทับข้อเท้าของเขา แล้วมันก็บิดอีกครั้ง ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกเจ็บขึ้นมาทันที เหมือนกับที่เป็นก่อนเกมกับอาร์เซนอล เขาขาดพลังที่จะเร่งเครื่องและเราก็ต้องถอดเขาออก มันจะมีความท้าทายในยากไปกว่าต้องเหลือตัวผู้เล่นน้อยกว่าหนึ่งคน จากนั้นต้องถอดเอ็นโกโลกองเต้ออกไปในเวลาเดียวกันในช่วงพักครึ่งที่แอนฟิลด์ และลิเวอร์พูลลงเล่นต่อหน้าเดอะคอปถือว่ายากเลยนะ แต่พวกเราทำได้เยี่ยมมาก ซึ่งผมมีความสุขสุดๆกับแนวทางที่เราทำได้ ผมรู้สึกว่าเราคู่ควรกับหนึ่งแต้มเอามากๆ ทูเคิลว่าต่อถึงเรื่องผลงานอันยอดเยี่ยมของอันเดรสคริสเตนเซนที่ยังดำเนินต่อไปในเกมกับลิเวอร์พูล อันเดรสเล่นกับพวกเราได้อย่างแข็งแกร่งตั้งแต่วันแรก เขาออกสตาร์ทโดยลงเล่นเป็นตัวกลาง และจบเกมในตำแหน่งทางด้านขวา เพราะเราตัดสินใจให้เทียโก้ลงมาและใช้แผงหลัง ห้า คน อันเดรสแข็งแกร่งมากๆเลย เขามีพรสวรรค์ที่สุดยอดมาก เขารักเชลซี เขาคือเด็กเชลซีจากอะคาเดมี่ นี่คือ impact ที่สำคัญมากในเวลานี้ ผมคิดว่าเขารู้สึกถึงความเชื่อมั่น เขารู้ว่าต้องทำอะไร เขาช่วยได้จริงๆ เขาคือกองหลังชั้นยอดและเป็นคนที่พิเศษด้วย ผมมีความรู้สึกว่าความมั่นใจและบุคลิกของเขาเติบโตในทุกสัปดาห์ มันเป็นเรื่องที่ดีนะ และเขาก็ทำผลงานที่มหัศจรรย์ได้ตั้งแต่วันแรก แล้วก็เก่งขึ้นเรื่อยๆ เซซ่า อัสปริกตาฟูลแบ็กกัปตันทีมเชลซี ออกมาชี้ว่าทีมของตนเหมือนโดนลงโทษสองเด้ง เมื่อต้องเสียจุดโทษ แถมยังมีใบแดงอีกในเกมเสมอลิเวอร์พูลหนึ่งต่อหนึ่ง ดาวเตะทีมชาติสเปนกล่าวว่ารุนแรง ผมรู้สึกสงสารรีซ เจมส์ผู้ตัดสินได้รับคำแนะนำจาก วี เอ อาร์ เข้าไปที่หน้าจอเพื่อดูภาพ replay เราถูกลงโทษแบบคูณสองเลยกับใบแดงและจุดโทษ แถมยังมีสองใบเหลืองจากเหตุการณ์ต่อเนื่องเดียวกัน เราโกรธแต่คุณต้องใจเย็นๆ และหาวิธีจะต่อสู้ด้วยกันเป็นทีม ผมคิดว่าทีมต่อสู้อย่างมาก และมีสองโอกาสทองในช่วงครึ่งหลัง ผมคิดว่าเรามีสองโอกาสที่ดีที่สุด แม้ว่าพวกเขาจะครองบอลได้มากกว่าก็ตาม ผมคิดว่าเราควบคุมเกมได้ดีมาก เรามีโอกาสทำประตูที่สอง แม้ว่าเราจะไม่ได้ทำได้ดีที่สุดในเรื่องของการผ่านบอล พวกเขาเพรสซิ่งได้ดีมาก แอคชั่นนั้นของรีซ เจมส์เกิดขึ้นที่แขนของเขาอย่างเป็นธรรมชาติ ผู้ตัดสินได้รับข้อมูลจาก วี เอ อาร์ เขาไปดูและได้เห็นภาพหนึ่ง และนั่นก็เพียงพอสำหรับเขาที่จะแจกจุดโทษและใบแดง ซูมาอำลาเชลซีย้ายซบเวสต์แฮม ช่วงเวลาการค้าแข้งเจ็ดปีครึ่งของคริสซูมากับเชลซีได้มาถึงจุดจบ หลังจากปราการหลังรายนี้ย้ายไปค้าแข้งให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยสัญญาแบบถาวร ซูมาอำลาสแตมฟอร์ดบริดจ์หลังผ่านการลงสนาม หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นัดให้กับสิงห์บลูและยิงไป สิบ ประตูเกมสุดท้ายของเขาคือความสำเร็จในถ้วยยูฟ่าซูเปอร์คัพซึ่งเป็นหนึ่งในห้าโทรฟี่ที่เขาคว้ามาได้ในช่วงเวลาการค้าแข้งที่ลอนดอนตะวันตก หลังย้ายมาจากแซงเอเตียนเมื่อปี สองพันสิบสี่ มารีนากรานอฟสกายาผู้อำนวยการสโมสรเชลซีกล่าวว่าเคิร์ตซูมาย้ายมาอยู่กับพวกเราตอนเป็นนักเตะดาวรุ่งและเป็นส่วนหนึ่งในโมเมนต์สำคัญมากมายกับสโมสรแห่งนี้ตลอดช่วง เจ็ด ปีครึ่งที่ผ่านมา เขาแสดงให้เห็นถึงบุคลิกที่แข็งแกร่งในการกลับมาจากอาการบาดเจ็บร้ายแรงเมื่อปี สองพันสิบหก และเขายังคงเป็นนักเตะที่มีความโด่งดังในแง่ของคาแรคเตอร์ภายในห้องแต่งตัวของทีม เราขอขอบคุณการมีส่วนร่วมของเขาทั้งในและนอกสนามกับเชลซีและขออวยพรให้เขาโชคดีสำหรับการค้าแข้งในอนาคต ซูมาเซ็นสัญญากับเชลซีเมื่อเดือนมกราคม สองพันสิบสี่ โดยอยู่ค้าแข้งกับแซงเอเตียนด้วยสัญญายืมตัวในช่วงครึ่งหลังของซีซั่นดังกล่าว เขาเข้าร่วมกับเพื่อนร่วมทีมใหม่ในซัมเมอร์ จากนั้นเจ้าตัวประเดิมสนามอย่างเป็นทางการให้กับเชลซีด้วยวัย สิบเก้า ปี โดยสร้างความน่าจดจำด้วยการยิงประตูเบิกร่อง ช่วยพวกเราเอาชนะโบตันวันเดอร์สองต่อหนึ่งในลีกครับ ที่สนามแซมฟอร์ดบริดจ์เมื่อเดือนกันยายน สองพันสิบสี่ หลังจากช่วยพวกเราเอาชนะลิเวอร์พูลในรอบรองชนะเลิศ ไฮไลท์ส่วนตัวของซูมาในฤดูกาลดังกล่าว เกิดขึ้นในรอบชิงชนะเลิศของรายการนี้ที่เวมบลีย์ เขารับหน้าที่เป็นมิดฟิลด์ตัวตัดเกม และทำผลงานโดดเด่นช่วยให้พวกเราคว้าชัยชนะ สองต่อศูนย์ ถ้วยรางวัลพรีเมียร์ลีกสมัยแรกตามมาในซีซั่นแรกของการเล่นฟุตบอลที่อังกฤษ ซึ่งซูมาลงสนาม ยี่สิบหก นัดในทุกรายการ และได้เดบิวต์ให้กับทีมชาติฝรั่งเศสอีกด้วย ซูมาสถาปนาตัวเองกลายเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวเลือกแรกในฤดูกาล สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก และทำประตูแรกในพรีเมียร์ลีก เกมที่เราเปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอล อย่างไรก็ตามเดือนกุมภาพันธ์ สองพันสิบหก ซูมาต้องอกหักหลังจากประสบอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าข้อเข่าในจังหวะขึ้นแย่งบอลกลางอากาศ แล้วลงผิดท่าจากการแข่งขันกับแมนยูไนเต็ด ต้องรออีกถึง สิบ เดือนจนกว่าเขาจะได้ลงสนามให้เชลซีอีกครั้ง แต่ซูมาอยู่ในสนามตอนที่พวกเราคว้าแชมป์ลีกในเกมเยือนเวสต์บอมเช่นเดียวกับเกมที่เราเอาชนะคริสตัลพาเลซและเถลิงแชมป์ในช่วง สอง ปีก่อนหน้านั้น หลังจบฤดูกาล สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเจ็ด ซูมาย้ายไปค้าแข้งแบบยืมตัวกับสโต๊กซิตี้ จากนั้นไปอยู่กับเอเวอร์ตัน และได้ลงเล่นสม่ำเสมอ จนทำผลงานกลับมาในระดับเดียวกันกับที่เขาเคยแสดงไว้ก่อนมีการบาดเจ็บรุนแรงที่หัวเข่า เขากลับมาสมทบขุมกำลังเชลซีก่อนเริ่มต้นซีซั่น สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ และคว้าโอกาสที่สองเอาไว้ด้วยทั้งสองมือ โดยเป็นตัวหลักตลอดฤดูกาลที่มีช่วงหยุดชะงัก เพราะการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า การลงเล่น สี่สิบสาม นัดในทุกรายการของเขา ถือว่ามากกว่าเซนแบ็กคนอื่นของเชลซีอยู่ สิบห้า นัด การเสริมทัพในตำแหน่งกองหลังเมื่อฤดูกาลที่แล้วได้เพิ่มการแข่งขันแย่งตำแหน่งในพื้นที่ดังกล่าว ซึ่งขณะที่ซูมาลงสนามรวม สามสิบหก นัด แต่มีเพียงแค่ สิบสาม เกมที่เกิดขึ้นในยุคของโธมัส ทูเคิ่ลที่เข้ามารับงานกลางฤดูกาล อย่างไรก็แล้วแต่ซูมาลงเล่นไป ห้า นัดในเส้นทางที่พวกเราประสบความสำเร็จในรายการแชมเปี้ยนลีก โดยเกมที่สำคัญที่สุดของเขาคือช่วยทีมเก็บคลีนชีทในเกมเหย้าที่เอาชนะแอตเลติโกมาดริดในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ในค่ำคืนที่ปอร์โตเจ้าตัวมีชื่อเป็นสำรอง แต่ไม่ได้ถูกเปลี่ยนลงสนามทว่าก็เพิ่มอีกหนึ่งโทรฟี่สำคัญระดับยุโรปให้กับตัวเอง ได้ต่อจากแชมป์พรีเมียร์ลีกสองสมัย และแชมป์ลีกคัพอีกหนึ่งสมัย ที่คว้ามาครองก่อนถูกปล่อยยืมตัวไปให้กับทีมในอังกฤษ หลังจากนั้นเขาคว้าแชมป์ซุปเปอร์คัพได้เพิ่มอีกหนึ่งใบ เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา และถือเป็นเกมส่งท้ายนัดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ของซูมาในการลงเล่นให้กับเชลซี บิ๊กเคิร์ดนั่นเป็นที่ชื่นชอบสำหรับทุกๆคนในคอมแฮม นับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีม สมดังชื่อกลางแฮปปี้ของเขา แม้กระทั่งช่วงเวลาที่เขาพักฟื้นจากอาการเจ็บหนัก ในปี สองพันสิบหก ซูมาก็ถือเป็นสมาชิกคนสำคัญของสโมสรมาโดยตลอด ช่วงเวลา ห้า ฤดูกาลในสีเสื้อสิงห์บลู เขาย้ายข้ามฟากจากลอนดอนในฐานะแชมป์พรีเมียร์ลีกและแชมป์แชมเปี้ยนลีก พร้อมด้วยความปรารถนาดีของทุกๆคนในทีมสิงโตน้ำเงินคราม ขอให้โชคดีกับเส้นทางในอนาคตนะเคิร์ด ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬา รับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ